สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้อง แดดก็เริ่มออกแล้วนะจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็พาพี่น้องเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่า เพราะว่าชีวิตก็วนเวียนอยู่ในฮั้วในสวน แม่เจี๊ยบก็สิมาอัปเดตสวนให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แล้วก็แม่เจี๊ยบก็สิมาเว้าถึงเรื่องการปลูกผักคือเก่าจ้าพี่น้อง เอาเบิ่งคุณยายใส่ฝุ่นขี้หมูพร้อมจ้าพี่น้อง พริกของคุณยายกำลังออกจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีโรคมีหยังเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาก็เริ่มเป็นหน่วย แต่ว่าออกดกสุกต้นจ้ะพี่น้อง พริกสงสัยจะเป็นพริกจินดาจ้ะพี่น้อง เพราะหน่วยสีขาวไปเบิดเลย ลางต้นพี่น้องดกดก เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศแล้วก็พูดคุยถึงการทำเกษตรไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพริกนี่คุณยายก็บ่ทันได้ใส่หยัง มื้อนี้เพิ่นสิมาใส่ฝุ่นขี้หมูจ้ะพี่น้อง คุณยายใส่ฝุ่นขี้หมู มื้อนี้คุณยายบ่ได้ไปตลาดจ้ะพี่น้อง เพิ่นแล้วขี้หมูออกมา เพิ่นจะไปใส่ขี้หมูนะจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันเลย ว่าสวนแม่เจี๊ยบใส่หยังแน่ แต่ว่าปุ๋ยนี่ก็คือทางเลือกสุดท้ายจ้ะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ใส่เนาะ บ่ค่อยได้ใส่พุ้นละหลาย นี่แต่ว่าฝุ่นขี้หมูพืชผักเขาส่วนมากเขาจะมักฝุ่นขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องต่ำๆก็มีดอก แล้วก็มีหน่วยพี่น้อง ช่วงนี้พริกกำลังออกเนาะจ้ะ ก่อนอื่นแม่เจี๊ยบกราบขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมคลิปและให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <laughs> พริกกะดกดกจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีโรคอิหยังพี่น้อง แต่ว่ากะคอยดูแลกันไปเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็มาอัปเดตเรื่อยๆจ้ะ เพราะเป็นเขามีหยัง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะ นำสวน อันนี้ยายใส่ฝุ่นขี้หมูไปได้จ้ะพี่น้อง รอบหนึ่ง แต่ช่วงที่เขากำลังสิติด ช่วงที่เขาเริ่มแตกกอ งามงามพี่น้อง สูง หน่วยงามงาม ดกคักจ้ะพี่น้อง หน่วยงามงามจ้ะพี่น้อง พันธุ์นี้คุณยายซื้อมานะพี่น้อง บ่แม่นพริกของเจ้าของเลย ต่อยอดเอง คือซื้อสายพันธุ์ใหม่มาเลย คุณยายเพิ่นนั่งเอาฝุ่นใส่ผักจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบพามาเบิ่งว่าพืชผักแม่เจี๊ยบงามไปส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่เจี๊ยบปลูกหยังแน่ช่วงนี้ แม่เจี๊ยบเริ่มลงผักไปหลายแล้วพี่น้อง ตอนนี้แม่เจี๊ยบลงไปเบิดแล้ว เจ๊ยังจำชื่อผักยังบ่ทันได้พี่น้อง มีเรดคอส แล้วก็กรีนโอ๊ก และบัตเตอร์เฮด แต่ว่าตอนนี้เขาบ่ทันใหญ่พี่น้อง พี่น้องเขาก็อาจสิมองบ่เห็นเนาะ มีพันธุ์สีม่วงพร้อมพี่น้อง บ่ แม่เจี๊ยบยังจำชื่อยังบ่ทันได้เลย มันมีหลายสายพันธุ์เนาะ อันที่ว่างๆดำๆต้นแม่เจี๊ยบลงแปลงเด้จ้ะพี่น้อง ลงแล้ว เดี๋ยวเขาใหญ่จักหน่อยแม่เจี๊ยบก็สิมาอัปเดตพี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆนะจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบ แต่ว่าดินแม่เจี๊ยบปรุงไว้โดนได้โดนแล้ว นี่พี่น้องมั้ง กำลังงาม นี่อันนี้จะเป็นกรีนคอสนี่พี่น้อง นี่ยังได แม่เจี๊ยบยังจำชื่อสายพันธุ์บ่ทันได้เลย แต่ว่าแม่เจี๊ยบลงแปลงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ลงเบิดแล้วแล้วนี่ ผักชีจ้ะพี่น้อง ผักชีกำลังงาม ช่วงนี้ผักชีก็จะเป็นราคาแน่ เป็นราคาแน่แล้วก็ขายดีพี่น้อง หญ้าก็ยังมี พี่น้องเฮา จักหน่อยก็พอถอนไปขายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง แม่เจี๊ยบพาพี่น้องมาเบิ่งกวางตุ้งนะจ๊ะพี่น้อง กวางตุ้งพันธุ์เขียวที่แม่เจี๊ยบปลูกไว้นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่งามงามพี่น้อง เขียวคักอีหลี เขียวงามอีหลีพี่น้อง มีแต่ต้นอวบ เดี๋ยวพี่น้องเฮาเบิ่งต้นอวบคักอีหลีพี่น้อง สายพันธุ์นี่อวบ พันธุ์เขียวนี่อวบงาม ถ้าพี่น้องเฮาอยากปลูก แม่เจี๊ยบขอแนะนำกวางตุ้งสายพันธุ์เขียวได้อจ้ะพี่น้อง อันนี้งามอีหลี พันธุ์ขาวนี่เขาจะเป็น แต่ต้นเป็นเรียวๆ แล้วเขา แม่เจี๊ยบว่าเขาแข็ง แข็งบ่นิ่มหรือบ่กรอบพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็เลยบ่ค่อยมัก แต่ว่าแม่เจี๊ยบมักสายพันธุ์นี้ เพราะว่ามันต้นอวบกอใหญ่ แล้วก็กินแล้วเขาก็หวาน แล้วก็เนื้อเขาก็จะบ่แข็งพี่น้อง อ่อนดี แม่เจี๊ยบมักสายพันธุ์นี้ พันธุ์สีขาวเขาต้นบ่ค่อยงาม แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความชอบของไผมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว่าแต่ละคนสิมักแบบใด แต่ว่าสายพันธุ์นี้เขียวงามอีหลีจ้ะพี่น้อง กอใหญ่อวบพร้อม แต่ละกอพี่น้องกำลังออกดอกหลายแล้ว มันตะกอใหญ่ๆพี่น้อง อวบใหญ่คัก งามคักจ้ะพี่น้องช่วงนี้ ต้นใหญ่ใส่ฝุ่นขี้หมู แต่ว่าแม่เจี๊ยบมักสายพันธุ์นี่ล่ะพี่น้อง สายพันธุ์เขียวขาวบ่ค่อย บ่มัก มันบ่งามจ้ะพี่น้อง มันเป็นกินก็บ่แซ่บ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าผู้ใดมักบ่มักเนาะ แปลงนี่ออกเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นกะที่เพาะไว้พี่น้องรอเขาใหญ่จักหน่อยเขาจะเอาลงแปลง ผักอีตูงามงามพี่น้อง พี่น้อง นี่สายพันธุ์เขียวทนก็อากาศพร้อมพี่พันธุ์ขาวบ่ ไปเจี๊ยบปลูกคือกันพี่น้องแต่ว่าบ่งามแล้วก็ค่อยตาย บางช่วงแดดๆว่าหั่น แปลงนี้ว่าอยากงามปานใดพี่น้อง เพราะว่าที่แรกปลูกพันธุ์ขาวพันธุ์ขาวบ่ทนแดด เขาก็ตาย ปลูกสายพันธุ์เขียวบ่ได้ คุณยายไปกินขี้หมู งดไปตลาด1 วัน ก่อเดียวนึงก็ใส่อยู่บ่แม่ จักน้อยก็ได้ตัดแล้ว ถั่วกำลังเป็นดอกพี่น้องกำลังออกดอกหลาย อันนี้หอมต้นจ้ะพี่น้องเมื่อกี้เพิ่งเอาลงไว้ กำลังติด เมื่อกี้ท่านบ่ทันได้หาแนวหยังมาปกพี่น้อง มาคุ้มดินให้เขา เดี๋ยวรอเขาติดจักหน่อยค่อย จะเอาแกบมาปิดพี่น้อง เอาเขาบ่มักดินเนาะ ถ้าติดดินมันก็เขาก็จะเปีย เอาเบิ่งคุณยาย นี่สลัดหอมจ้ะพี่น้องสลัดหอม ว่ามันสลัดแก้ว ลำอวบใหญ่พี่น้อง ใหญ่งามดอกงามพร้อม พันธุ์ขาวมันสิแข็งเนาะแม่เนาะ ปลูกกับบ่งาม บ่รอดหน้าร้อนจ้ะพี่น้องหน้าร้อนนี่แดดแห้ง
โอ้ผู้ใดมาตัดผักให้มันเกิดกับนี้เป้เลย
เห็นว่าแมนบ่ แมนบ่ล่ะ
อืม
ว่ามันห้อยตัดใหม่ๆอยู่ติแม่
เป่าอยู่นี่มากิน
มันปลาลี่บ่มาตัด แม่นมาลี่มาตัดแม่ก็บ่เห็นดอก เขียวงามงามพี่น้อง ดอกก็งามคัก ดอกก็งามพี่น้อง ได้ตัดหลายรุ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตัด ตัดดู เฮาตัดแล้วเฮาก็ได้ตัดเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ เพราะว่าแหนงเขาก็สิแตกออกมาพี่น้อง แตกออกมาแบบนี้ แล้วก็สิได้ตัดเรื่อยๆ ก็สิหลายรุ่นอยู่จ้ะพี่น้อง จั่งค่อยสิได้ถอนออกปลูกใหม่ ใส่แว่นตาบูแท้คุณยาย เบิ่งตา แว่นตากันแสงแดดจ้ะพี่น้อง กันฝุ่น สายตา รักษาสายตา ถั่วแม่เจี๊ยบก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง เริ่มออกหน่วยหลายแล้วล่ะ เป็นดอกดีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าต้นก็คือบ่สูง คืออาจเป็นนำตาข่ายบ่ ผู้อื่นเพิ่นก็คือใส่อยู่นะ แต่ว่าดอกออกหลายหลายจ้ะพี่น้อง ดอกออกหลาย จะเป็นลูกหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย ลูกหลายอยู่
พันธุ์เขียวนี่มันกรอบพร้อมนี่
พันธุ์เขียวก็แม่นอยู่นะแม่เนาะ กรอบงามพี่น้อง บายแฮงก็บ่ได้เด้อพี่น้อง พี่น้องเขาผู้ใดมักปลูกลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ทดลองเบิ่งว่าสายพันธุ์ใดดี แต่ว่าแม่เจี๊ยบมักสายพันธุ์นี้แหละจ้ะพี่น้อง เขาทนความร้อนได้ดีกว่าอัน พันธุ์สีขาว แต่ว่าเขาก็บ่ได้มักน้ำคักเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งคัก ถ้าแม่นเฮาหดเทื่อรอบหนึ่ง ถ้าเขาพออยู่แล้วก็ เฮาก็อย่าเน้นเขาคัก เขาเกิดเชื้อรา นะ แม่เจี๊ยบพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่ง ให้แม่เฮาเฮ็ดคือเก่า แปลงนี่เป็นสลัดแก้วจ้ะพี่น้อง นี่สลัดแก้ว นี่สลัดแก้ว แม่เจี๊ยบเอาลงแล้ว เดี๋ยวให้เขาใหญ่ก็แม่เจี๊ยบก็สิอัปเดตพี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อีกหน่อย จักหน่อยก็พอตัดละพี่น้อง กวางตุ้งฮ่องเต้ แม่เจี๊ยบมักอีหยังติ กวางตุ้งฮ่องเต้เป็นอีหยังที่ปลูกง่ายอีหลีพี่น้อง งามไวนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ช่วงหน้าร้อนนี่แม่เจี๊ยบแนะนำเลย แม่เจี๊ยบว่าสิปลูกสายพันธุ์นี่ล่ะพี่น้องไปตลอด อาจสิหยุดไปหยุดช่วงฝนตก ช่วงฝนพี่น้อง หน้าฝน เพราะว่าเฮาบ่ได้มีสแลมหรือบ่ได้มีอันที่คลุมนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เนี่ย กำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง แปลงนี้ปลูกรุ่นหมู่พี่น้อง ปนกับสายพันธุ์ พันธุ์ขาว บ่งาม บ่งามเลยนี่พี่น้อง อันนี้ แต่ว่าก็ถือว่าเริ่มขึ้นงามแล้ว อันนี้ก็กวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้อง แม่เจี๊ยบปลูกแปลงสุดท้ายลอง เอา คลิปนี้แม่เจี๊ยบขอฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็พันธุ์สายเขียว กวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้อง ปลูกง่าย ปลูกง่ายโตไวพี่น้อง แนะนำเลยช่วงนี้กับอากาศร้อนๆ แม่เจี๊ยบติดใจผักนี่แหละจ้ะพี่น้อง ปลูกง่าย ดูแลง่าย พี่น้องเบิ่ง เหลือใจหลาย ไก่มากินจ้ะพุ่น บ่ได้ผล สิได้ตัดไปกินแล้วจ้ะพี่น้อง พุ่นเบิ่ง กินเอาจนเหลือใจแฮง มันอยู่ใกล้กับคอกไก่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ตัดไปกินแล้วล่ะ เอา แม่เจี๊ยบขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ติดตามให้กำลังใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่เจี๊ยบขอฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า